สำหรับใครที่ตีแนวรับแนวต้านไม่เป็นฟังคลิปนี้ให้จบครับ สวัสดีครับ สิ่งที่ผมจะพูดคือแนวรับแนวต้านนะครับมีไว้ทำอะไรครับแนวรับก็คือเป็นแนวที่เมื่อราคานะครับลงมาสัมผัสมีโอกาสที่จะกลับตัวในฝั่ง buy ขึ้นไปได้นะครับแนวต้านนะครับหรือ supply นะครับก็คือเมื่อราคาไปสัมผัสนะครับมีการกลับตัวนะครับแล้วเกิดแรงฝั่ง sell ได้นะครับแต่หลายคนครับไม่ทราบว่าแนวรับแนวต้านตรงไหนนะครับที่มีนัยสำคัญนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกคร่าวๆนะครับว่าการตีแนวรับแนวต้านคือประมาณไหนครับเราให้เพื่อนๆนะครับลองย่อกราฟลงมาดูก่อนนะครับก็ลองดูแนวตอบสนองของกราฟนะครับว่าจุดไหนที่มีการนะครับ retest นะครับแล้วเกิดการดีดขึ้นดีดลงใน volume ที่ชัดเจนนะครับถ้าเราเห็นแนวตอบสนองนั้นได้แล้วนะครับ เราจะเริ่มมองออกว่าจุดไหนเป็นจุดที่เรารอคอยในการเฝ้าเข้าออเดอร์นะครับในฝั่ง buy และฝั่ง sell เงื่อนไขง่ายคือเราควรจะรอเข้า buy ที่แนวรับหรือโซนด้านล่างที่เกิดการสัมผัสแล้วมีโอกาสที่จะกลับตัวสำหรับในฝั่ง sell นะครับเราควรจะเข้าสำหรับ supply zone ด้านบนนะครับในจุดที่เราได้เปรียบ แล้ววิธีการที่เรารู้แนวรับแนวต้านแบบนี้จะทำให้เราสามารถที่จะเข้าในจุดที่จะโดนลากน้อยแล้วครับเราก็จะมี เอส แอล ที่ไม่ไกลนะจะมี เอส แอล ที่คุณภาพและมี ที พี ที่เห็นผลทำให้ภาพรวมการเทรดดีขึ้นนะสำหรับใครที่อยากได้รับข้อมูลเรื่องของแนวรับแนวต้านเพิ่มเติมครับฝากกดติดตามกดคอมเมนต์นะครับแล้วพิมพ์มาว่า ดี เอ็ม นะครับเดี๋ยวผมจะส่งเทคนิคนะครับในการมองแนวรับแนวต้านนะครับแล้วความหมายของแนวรับแนวต้านที่สำคัญคืออะไร ให้กับเพื่อนๆส่วนตัวนะครับ เจอกันครับ